โอ้โหว้าย
นี่อ่ะมีปั๊มมีอะไรคือด้วยด้วยมันใกล้เทศกาลด้วย
เกินมาก
เออ
อืม
ซื้อเป็นของขวัญก็ได้
อืม
ซื้อใช้เองก็ได้แพ็กเกจก็คือแบบ
เกินมาก
เกินราคาแล้วสองร้อยกว่าบาทแพ็กเกจนี้ก็ไม่ได้แล้วนะ
ชื่อแบรนด์ว่าอะไรนะคะ
นาทิสค่ะ
Natis
นาทิสค่ะ
Natis อ่ะพี่ดิวทาสีไหนดีหนูอยากเห็นแล้ว
มีทั้งหมดสี่สีไม่ต้องเลือกเยอะเพราะว่าแบบยิ่งสีเยอะก็เดี๋ยวนั่นก็สวยนี่ก็สวยอันนี้ก็คือนี่เลยค่ะไม่ต้องเลือกเยอะ
อ่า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 โอเค มาค่ะทุกคนค่ะคนดูขึ้นแล้วกดหัวใจมาห้าสิบห้าล้านหัวใจให้กับพี่ดิวมา
โอเคมาเลยค่ะ
เย
เลย
้
อันนี้คือสีที่แบบเหมาะกับบูมมากนะ
จริงเหรอแม่มา
เบอร์อะไรคะพี่ดิว
นี่ แดงแบบฆ่าไม่ตายอ่ะ
เอาเลยค่ะแม่ต้องทาให้
อืม
บูม
ลูก
อืมเออเนื้อก็คือดีมาก
เฮ้ยเราดู
อืม
แม่คะ
เบอร์ตรงไหนอ่ะ
เออ
เดี๋ยวตะกร้าปิดอยู่เดี๋ยว
อ่ะนี่
แอดมินครับ
อ่ะแป๊บหนึ่งนะไม่ใช่ตะกร้านี้หรอ
ตะกร้าปิด
ใช่ค่ะเขาส่ง
ไม่เป็นไรยังไม่จับยังไม่จับเวลา
ยังไม่จับเวลาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวทารอ
อ่ะทารอทารอ
ทารอทารอ
บูม
อืม
ช่วยทายหน่อยดิ
เป็นตัวนี้นะคะ
บูม
โอเค
สวย
แม่เจ๊
อุ้ยมึงเป็นแดงที่
อ่ะ
อืม
ผู้ชายชุด
เป็นแดงที่แบบผู้ชายชูแดงแบบฆ่าไม่ตาย
อยากให้พี่ดิวทาสีแดงอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าลองสีอ่อนก่อนดีกว่า
แต่ฉันไม่ได้ทาสีแดงมานานแล้วนะรู้ปะ
ลองไหม
แบบแบบนานมากแล้วไม่ได้เป็นคนทาสีแดงมา
เหรอ
เดี๋ยวรอตะกร้าก่อน
นานมากแล้ว
แก้นิดนึงค่ะ ลูกค้าถามว่ามีกล่องไหมมีกล่องนะคะ แก้ไขเรียบร้อยแล้ว
กำลังแก้ไขแล้วอ๋อกล่องมาแล
เออให้ทั้งกล่องให้ทั้งครบทุกอ้ย่างคือให้ซื้อไปเป็นของขวัญแจกได้เลย
ว อ๋อนี่ไงเมื่อกี้ผิดตะกร้าใช่ไหมเลยเหลือสองหกเก้าใจหายใจคว่ำกระมังเลยค่ะเมื่อกี้
อืม
ตอนนี้เหลือสามหกเก้าค่ะถูกต้องแล้ว
อ่าสามหกเก้า
เราดูเบอร์ตรงไหนคะพี่
นี่ใต้ตูด
ใต้ตุด
ลองดูตูดสิตูดตูด
อันไหนไหน
ตูดนะ
อ๋อไม่ใช่
มีไหม
<laughs> อันนี้เนาะ
อ่ะนี่
อุ้ยนี่ศูนย์สามอ่ะพี่ดิวทาสีอ่อนก่อนแล้วค่อยไปสีเข้ม
ใช่ ปากปากฉันเล็กลงมากเลยอะในไลฟ์อะไม่ได้เติมปากเลยอะ
อืม แม่เติมเลยอ่ะแม่เติม
โอ
เออไม่
ปาก
้
ได้เติมปากเลยอะ
พี่ดิวอยากทาสีอะไรคะ
เติมเลยมามี
มามา
ศูนย์สองก็ได้ศูนย์สองก็สวย
ศูนย์อันนี้ของหนูศูนย์สามอันหนูทาศูนย์สามก่อนนะ
สิ
เช็ดก่อน
อันเก่าเชิญอันเก่าออก
อะบูม
เจนนี่จะทาศูนย์สามแล้วเดี๋ยวให้พี่ดิวทา
เหนื่อยเหรอบูมเหนื่อยเหรอบูม
ไม่แม่ตกใจมาดามลิซ่าอยู่เมื่อกี้
ขอบปากขอบโอเคครับ
อีเจน
ทำไมบูม
อีเจนมึงหันมาดูดิกูว่าทำไมคนกด
ว้าย
ขาวเลยเนาะเฮ้ยอันนี้ศูนย์สามพี่ดิว
สว่างเลย
เฮ้ยสี่ศูนย์
อย่าเพิ่งทานะ
สีสวยมาก
สามสวยมาก
เดี๋ยวเจนจะหันกล้องไปให้
เจนสวยกว่าสีเดิมนะ
จริงปะ
เธอดูละมุนขึ้นนะอ่ะถามทีมงานหลังบ้าน
อุ้ย จริงปะพี่
สวยกว่า
วันนี้ดูไม่ป่วยค่ะ
โอ้
เอ้ย
เป็นสีที่ดูไม่ป่วย
ย วันนี้ไม่ป่วยแล้วนะ
แล้วก็สวยด้วย
ศูนย์สามโอ้ยสีสวยอ่ะ
อุ้ยพี่ดิวทำถึงมากเลยอ่ะสวยมากสวยสวยสวย
แล้วแพ็กเกจก็คือแบบเกินสองร้อยแล้วแค่ค่าแพ็กเกจ
อืม
อ่ะขอดูพี่ดิวดีกว่าพี่ดิวจะทาสี
จิ้งก็ไปเท่าไหร่แล้ว
บูม
อะไร
นี่นี่นี่ดูดูดิ
มันเป็น reflect นะคะระวังอันนี้เบอร์ศูนย์สามของเจนนี่อุ้ยสีคือใช่เลยอ่ะ
อะไรไหม กูกลับไปก่อน
อืมสีน่ารักบูมเลยอีบูม
สวยมากอ่ะจับเวลาเดี๋ยวจับเวลา
อ่ะ ดูสิ อันนี้เป็นชมพูที่ถูกต้อง
เลิศดูปากพี่ดิวทุกคน
เมื่อกี้ปากมาเล็กกว่านี้นะเนี่ย
อันนี้
พอทาไปแล้วปากดูใหญ่ขึ้นเลยอ่ะไม่ต้องไปฉีดแล้วนะ
ดูใหญ่เลย ไม่ต้องแล้ว
นะสีนี้ก็สวย
โอ้ ศูนย์หนึ่งก็เลิศ
อุ้ยสีสวยหมดเลย
อันนี้ศูนย์สองเหรอคะ
ลูกคุณหนู
นี่ศูนย์สอง
อ่ะหนูขอศูนย์สอง
มานี่
เดี๋ยวหนูจะสวอตให้ดู
บูม ทำอะไรอยู่ข้างหลังเนี่ย
เราขายลิปไงแม่เราต้องโชว์ปาก
พี่ดิวหนูอยากเห็นพี่ดิวทาสีแดง
เอาได้ มา
อ่าอันนี้ให้ดูศูนย์สองเดี๋ยวเราให้ดูสีแดงนี่ค่ะ ทุกคนมา
มาละ
นางร้ายคนใหม่ป้ายแดง
ฉันเก่าแล้วนะ
โอ้ขอโทษแต่หน้าสวยตลอดการ
แต่ อืมขอบคุณค่ะ
สวยจริงจัง
อ่ะ
เออเออ
พี่ระวังเดี๋ยวนะอุ้ย
เฮ้ย
มันเป็น
ทาไม่ ทาไม่เป็นอะกับกระจกอะ
อ้าวหนูกลับให้หนูกลับให้
นี่นี่นี่อย่าพึ่ง ลืมบอก ใครที่ซื้อสีแท่ง กดสีแท่ง
อ่ะฮะ
ได้ไปเลยกระจก
กระวีอ่ะ
โอ้โ
กับหวีค่ะ
แม่ โอ
เป็นกระจกพกพา
ห
้
นะคะ
เลิศ
กับหวีนะคะ หวีนะคะ
อ่ะพี่ดูทาเลยค่ะ
แล้วก็กระจกนะคะ อ่ะค่ะ
อุ้ยสีแดงจะมาแล้วว่ะเฮ้ยตื่นเต้นนะ
นี่อันนี้อ่ะ
โอ้ยสีสวยมาก
พี่นาวินต้ามาแล้วค่ะกำลังจะขึ้นต่อนะคะ
อืม
โอ้พี่ดิวนี่คือพี่
ใช่ปะ
นี่คือแบบเหมือนในละครเลยเนาะ
โอ้โห เออ
ใช่ไหม
เออบูมมึงอยู่ร้านไหน
อ่ะ
อืม
อู้
สวยมาก
มึงดูพี่ดิวเร็ว
โอ้โห
ที่สุด
อื
หนูก็ตกใจตื่นคนสวยมาก
ม โลดมาก
ใช่
ของเจนนี่เบอร์อะไรนะคะเมื่อกี้ศูนย์สาม
ส่วนสองมั้ง
สาม
ศูนย์สาม ของดิวสีชมพูเมื่อกี้คือศูนย์สอง
นี่
อ๋อ
อันเนี้ยเสือสีแดงนี่ก็คือศูนย์สี
ศูนย์สี่เดี๋ยวเจน่มาดูศูนย์สี่อ่ะเพื่อน
อ่ะ ดูดิคือคนละลุคไปเลย
คนละลุคบูมก็
ซื้อสีแท่งเนี่ยนะ รับไปเลยนะคะ หวี แล้วก็กระจกอันนี้คือเป็น
สีแดงสวยมาก
นี่หนึ่งสองสามสี่สวยทุกสี
ของแถม
โอ้
ใช่
สีแดงต้องอยู่
โห
สวยที่
ตรงกลาง
หนึ่งกับสาม
มีไฮยาลูรอน ปากไม่ตกร่อง บำรุงด้วย แล้วก็แบบว่าไม่มีพาราฟิน คือทุกอย่างคือแบบ พาราเบน พาราเบน พูดผิดพาราเบน
เออ
พาราเบน
หนึ่งสองสามสี่
อ่ะ สวยทุกสี
เลิศ สวยหมดเลยจึ้งหมดเลยทำถึงหมด
คือเป็นสีที่เลือกมาแล้วว่าไม่ว่าจะทาสีไหนก็คือรอดได้ทุกโอกาส
พี่ดิวคือสวยมากดูปากสิเซ็กซี่มากเลยอะ
อืม
ถ้าเป็นผู้ชายคือหลงรักหนูปักปกป้อง
โอ้โห
อุ้ย
ทำไมต้องเสียงอ่อน
ขายได้หลายหมื่นแล้วว่ะแป๊บเดียวเองเร็วๆอ่ะเร็วๆเร็วๆเร็วๆอีกสี่นาทีนะคะจะเอาสีไหนบอกเจนนี่เลยสวยทุกสีเลิศนี่ติดฟันเราปะ
เออ ไม่ติด
ไม่ติดหรอก
ไม่ติด
เนาะ
แล้วก็แบบไม่หนักปากด้วย
ไม่มีอะไรนะแม่ไม่มีอะไรบ้างนะส่วนประกอบ
ไม่มีลิฟต์
เอ้า
หยอก
ไม่
เล่นมุก
มีมีไฮยาลูรอนแบบบำรุงปากเนื้อปากเราด้วยคือเราทาไปเราก็จะไม่รู้สึกหนักแล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันตกร่องทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาก็แบบไม่มีพาราเบนซึ่ง
เออ ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
แบบว่ามันก็คือเหมือนคล้ายๆ plant based คือแบบว่า
เออ
รักษาโรครักโลกมากคนท้องทาได้อะไรอย่างนี
ถูกพี่ดิวทาเบอร์สี่จ้า เขาถามว่าสีติด้ทนไหมคะ
สีติดทนค่ะติดทนสุดๆเออติดทน
อ่ะสี่หมื่นแล้วสี่หมื่นแล้ วยืนยันกันมาเรื่อยๆเลย
แม่เหมือนไม่ติดเลยปะเหมือนแบบพอเซ็ตตัวแล้วจูบไม่จูบไม่หลุดปะ
ใช่มันก็แบบ มันต้องเซ็ตตัวก่อนอะ
เฮ้ย ไม่ติดหรอ
ต้องรอเซ็ตตัว
เนี่ยเออมันก็ไม่ติดนะฉันก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่า
ใช่ใช่
นี่เมื่อกี้เพิ่งทาสีแดงนะ
ใช่
อืม อืม
อืมเลิศว่ะ
วู้
อู้
จบจ่ายจิ้มเจนนี่ซื้อสีแท่งค่ะไป
เออเจนนี่จะ
ใส่ได้แล้วค่ะ
ใช่เจนนี่ซื้อสีแท่งก็จะได้หวีกับกระจกไปด้วยนะคะ
อ่ะฉันกดฉันกดซื้อแล้ว เลิศอุ้ยแล้วตอนนี้มีคูปองเข้านะจากสามเก้าเก้าเหลือสามหกเก้าพี่ดิวเขาบอกให้ขายของแบบนางร้ายหน่อย
ก็คือถูกไปอีกอะ
ไปค่ะ
เดี๋ยวหนูซูมให้
จะซื้อไหมคะ
เออ
นี่ร้ายเหรออันนี้ผู้ชายหลงรักปะ
อยากได้ไลฟ์แบบไหนมึงต้องถามแม่ว่าอยากได้ไลฟ์แบบไหน
แบบว่าแบบว่าแว้นแว้น
อยากไว้มึง
ได้ได้ได้พี่ล่าสุด
ได้
ล่าสุดพี่พุทธพี่จุ๋ยคือมึงเลยเออ
ใช่ไหมมึงจะซื้อไม่ซื้อ
เออ
ได้กว่านี้อีกแม่ได้กว่านี้อีก
ได้กว่านี้อีก
ถ้าไม่ซื้อเดี๋ยวจะเรียกเด็กแว้นมาให้หมดเลยนะแก๊งฉันน่ะเออ
อ๋อ
มึงจะซื้อไหม
อุ้ยตะกร้าขึ้นหมดกดหยุดเวลาแป๊บนึง
ตะกร้าขึ้นหมด
ตกใจนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ได้ดูหน้าพี่ดิวดิ
บูมกดหยุดเวลาก่อน
เดี๋ยวหยุดเวลาก่อนค่ะตะกร้าเป็นไรครับ
หมดไหม
ฮะพี่ตอบเป็นไรนะ
หมดจริงหรือว่าอะไร
ไม่นะ
TikTok ขายหมดแล้ว
หมดไหมป้าน้อย
จำหน่ายหมดแล้วครับ
รีบหมดจำหน่ายหมดแล้ว
เดี๋ยวพี่เขากำลังเติมปะ
เขาขึ้นจำหน่ายหมดแล้ว
แป๊บนึงค่ะกำลังเติมขายได้เจ็ดหมื่นหมดแล้วตกใจนะ
ลดเนาะ
เอามาเท่าไหร่เนี่ย
อุ้ย
แม่มีเท่าไหร่กันนะ
สามพันมีแค่นี้
ไม่หมดแล้วนะจะหมดยัง
แรงมากอะให้ดูสียั่ว
ให้ดูก่อนไว้ก่อนแต่ถ้าตะกร้าขึ้นรีบนะเพราะหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ
สวยจริง
ๆอืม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  บูมเลิศอ่ะชอบมากชอบแพ็กเกจมากมึง
มึงเขาใส่ใจ
ถ้าผู้ชายซื้อให้คือ
อะไรแม่
ใช่คือเขา
แต่งงานด้วยเลย
เขาสวยใช่ไหม
ฮะ
ผู้ชายซื้อแบบนี้ให้แต่งงานด้วย
แม่นั่นแหละสวย
อย่าไปชมมันเถอะมันแต่งตัวยั่วพี่แดนกับพี่แพตตี้
อ๋อ
พี่โดมกับพี่แดน
ครอบครัวพี่โดมด้วย
หนูทำ
เขาให้เล่นแพ็กเกจด้วย
ครอบครัวเขามีปัญหาอยู่
แพ็กเกจสามารถหมุนเล่นได้นะเวลาเหงาๆตรง
หมุนได้ไหม
นี่แหละเห็นไหม
กลาง
เชื่อปะมันหมุนได้ใช่ไหมอีนี่ก็นึกว่าชำรุดก็เลยแบบ
ไม่ต้องรู้
ไม่ได้ชำรุด
ก็เลยพยายามแบบ
มันเป็นลูกเล่นมันเป็นลูกเล่น
ก็เลยเก็บไว้แบบ
เห็นไหมล่ะ
แอปเงียบๆอ่ะ
ไม่ให้ทุกคนเห็นว่ากูทำมันให้มันหักหรือเปล่าวะสรุปมันหมุนได้
มันหมุน
เนี่ย
ดีไซน์มาแบบนี้ค่ะ
ได้คือเขาแบบว่าดีไซน์มาให้เป็นแบบลูกเล่น
อ๋อลูกเล่นอ๋อ
เลิ
<laughs> ยิ้มแห้งเลยคือ
ศ
<laughs> ตกใจหมดเลย ก็พยายามแอบว่าเฮ้ยกูทำหักหรือเปล่าวะชิบหายแล้วของลูกค้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ นางทำมาแบบว่าเออให้มันดูมีลูกเล่นให้มันดูกุ้งกิ้งอะไรอย่างงี้ไง
หวีกระจกมีขายไหมซื้อสี่สีรับหวีกระจกค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
เออ ไม่มีขายนะคะหวีกระจกไม่มีขายค่ะ
เท่านั้น
ถ้าอยากได้ต้องซื้อสีส
เอีอ
นะ
ดูจริงนอนหลับค่ะ อีกคนหนึ่งจาย่าเติมหรือยังคะ
เติมตะกร้าหลุดแป๊บนึงค่ะ
ตะกร้าโหลด
ขายดีจนตะกร้าหลุดนะแม่คิดเอาสิ
ขอสีเบอร์สี่
เรากดเร็วจัด
เบอร์สองใช่
ทุกคนกดใส่ตะกร้าไว้เออไม่ได้แล้วมันหมดเดี๋ยวถ้าสมมติตะกร้ามาปุ๊บทุกคนรีบกดนะคะเพราะหมดแล้วหมดเลยนะคะเพราะจะไม่ได้ราคานี้ราคาเพราะว่าแพ็กเกจของเขาส่วยดูดีมากแม่เชื่อปะหนูไม่เคยชมแพ็กเกจใครเลยแม่เนี่ยแบรนด์พอแม่มาตั้งปุ๊บเนี่ยหนูชอบชอบรู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่ดูดีมีสไตล์มากๆ
ใช
บูมรอแบรนด์นี้มาตั้งแต่เช้า
เลยแม่ ใช่
หรอแล้วเธอได้ใช้แบรนด์ฉันทุกวันปะ
ใช่ต่อไปนี้นะ
ใช้ยังไงใช้ยังไง
ต่อไปนี้หนูจะใช้ทุ
ฉันอยากรู้อ๋อคือต่อไปนี้แล้วที่ผ่านมาเธอได้ใช้แบรนด์ฉันทุกวันปะ
กวันเลยแม่ ฮะ
นี่ค่ะหนึ่งสองสามสี่
ใช้สิของแม่อะ
หนึ่งคืออันนี้นะคะหนึ่งสองสามสี่แกสวยทุกเบอร์สวยจึ้งแล้วก็ไม่ติดด้วยไม่ติดอะไรเลย ตะกร้ามาหรือยัง
ตะกร้ามายังครับ
เติมได้ไหมคะ หรือว่ามันจำกัดเป็นร้านใหม่หรือว่ายังไงคะ
อ้าวร้านใหม่ก็
TikTok เรากลับแล้วเหรอ อ๋อ วันไหนพี่พี่ดาราร้านจำกัดมาก่อนเวลาได้นะเจนนี่เปิดให้ได้ค่ะ แต่วันนี้เขากลับไปแล้ว เตรียม สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด ยิ่งใหญ่ ให้บ้านให้รถ
อืม อันน่ะ
ให้ทุกอย่างกับเอฟ
ได้แค่นั้น
ซี เลย
อ่าสรุป
มีอีกตัวหนึง
ตะกร้าใหม่เหรอจ๊ะ
ของพี่ดิวเหรอ อ่ะในระหว่างรอลิฟต์เรามาตัวนี้กันเลย
อ่ะงั้นพี่ดิวก่อน
ใช่
นี่คืออะไรคะ
อันนี้อีกแบรนด์หนึ่งนะ
อืม
ได้ไม่เป็นไร
ได้ไหม
มันมันไม่ใช่ลิฟต์ถูกไหม
ไม่ใช่สิไม่ใช่ลิฟต์นี่
มันขายได้ เพราะเรารอตะกร้าอยู่
อ๋อโอเค
เรารอตะกร้าเอาดีก่อน
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะรันไปเรื่อย
เพราะเดี๋ยวถ้าตะกร้ามาปุ๊บก็เดี๋ยวให้เวลาใหม่เดี๋ยวบูมทอดเวลาบาดเจ็บให้ค่ะ
อ่ะมามาค่ะขึ้นมาค่ะเจ้าของแบรนด์
นาฬิกาอยู่ที่มือบูม
เจ้าของแบรนด์แม่เก็บไปก่อนนะ เดี๋ยวมีอีก
ได้ครับ
อ่ะใครรอกดลิฟต์รอสักครู่นะ
เจ้าของแบรนด์เชิญค่ะ
ขอทิชชู่เปียกด้วยค่ะ เจ้าของแบรนด์เชิญจ้า คนสวย คนใสเหมือนเราเคยเจอกันนี่
มาเลยจ้านะ
เอ่อตัวเองโพสต์แชร์เพจเรา Wellness Idol ที่คนตามร้านสี่อะค่ะ
อื
อ่า
ม
ตอนนั้นคือที่เอ่อกับราชาลัยใช่ไหมอ่าที่แชร์อ่า
เออใช่ สวัสดีค่ะได้เจอแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะมันคืออะไรขอโปรก่อนเลยจ้ะ
อันนี้ก็คือเป็นตัวที่ชะลอวัย ใครที่รู้สึกว่าแบบอยากจะแบบเขียนไม่ออกใช่ไหม
อ่ะยังไงพี่ชะลอวัย
อ่าใครไม่อยากแก่ ใครไม่อยากเหนื่อย ใครอยากสมองปลอดโปร่ง
พอไหมจะพอไหม
เราก็จะใช้ตัวนี้
เอาเอาตรงนั้นมา
ดิวแกะเลย
จ้ะ
มาเดี๋ยวนี้แกะให้ชงให้
ให้แกะ
มีกล่องเดียวเหรอคะ
มีหลายกล่องเลย
อ่ะราคาโปรมาก่อนเลยจ้ะ
อ่าราคาปกติเนี่ยแปดร้อยเก้าสิบ
อืม
อ่าเราจะลดเหลือในไลฟ์นี้ก็คือห้าร้อยเก้าสิบ
หู
ลดไปแบบหั่นไปเลย
ลดสามร้อยเลย
คือจะบอกว่าอันเนี้ย
อะไรอ่ะ คนกดไปแล้วอ่ะยังไม่ได้ขายคืออะไรอ่ะ
เออ
มันติดตลาดเหรอ มันอะไรยังไงอ่ะ
อ่ามันดีมากเลยค่ะ เพราะว่ามันมีสารสกัด
โลด
ยี่สิบ ตัวในหนึ่งซอง
จ้ะ
ก็คือปกติถ้าต้องกินอาหารเสริมเยอะๆเนี่ยต้องกินหลายเม็ดใช่ปะ
จ้ะ
ค่ะ
มันก็จะต้องกรอกปาก แต่อันเนี้ยคือรวมสารสกัดที่จำเป็นต้องได้กินเนี่ยยี่สิบตัวในหนึ่งซองเลย
พูดให้
มีเรื่องอะไรบ้างผิวแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
สมอง
อืม
เออ
หัวใจ
หัวใจ
อืม
สุขภาพก็ได
ตับแล้วก็ฮอร์โมน
้
อืม
อ่ะอย่างสมมติทำงานเครียดอย่าง
ไม่ออกใช่ปะ
จ้ะแม่จ้ะ
เงี้ยเหนื่อยอย่างเงี้ยอ่ะต้องกิน
โอ้ my god
อ่าออกแดดเยอะๆก็ต้องกินใช่ไหมอ่าอันนี้มีคอลลาเจนไดเปปไทด์กับไตรเปปไทด์ด้วยจากญี่ปุ่นนะ
ค่ะ ขอชิมหน่อยนะ
ชิมเลยแล้วก็คน
โอ้โอ้
แล้วพอชิมปุ๊บจะรู้เลยว่ารสชาติมันคือแบบ
มันเบอร์รี่มันแบบ
เบอร์รี่เหรอ
มันดีมันดีมันดี
ใช่ มันเลิศมาก
หอมตั้งแต่อุ๊ย
รสชาติรสชาติจะมันค่อนข้าง
อ่ะแล้วก็คนคนแบบ
หู ดูสีนะ
สีสวยมาก
จริงๆเราจะมีแบบว่า อ่า คนเลย
ขออนุญาตมนุษย์เลยนะพี่
อันนี้ไม่มีน้ำไม่มีน้ำตาลนะ
ไม่มีน้ำตาล
เอามาชิมกัน
เลิศ
น้ำเย็นก็ละลายเนาะ
ใช่อ่ะคุณบุ๋ม
มาค่ะคุณแม่เดี๋ยวหนูจะชิมให้เพราะหนูนี่นะรอแบรนด์นี้มานานมากหนูไม่เคยมองว่าแบรนด์ไหนรู้สึกดูดีเท่าแบรนด์นี้แม่
อือหื อ
อืมแบรนด์ก็ชื่อแบรนด์อะไร
เป็นแบบ
นูเทรซ่า
อ่า
ช่วยสิ
นูเซตต้า
ดูนะมองหน้าก่อน
เอาไปเอาไปนูอะไร
นะดู
นูอะไรนะคะ
นะ
นูเซตต้า
นูเทรซ่า
อะไรนะแม่
นูเทรซ่า
เทสเหรอ
นูเทรซ่า
นูเทรสอะ
นูเทสา
เทร
เทส
นูเทรซ่า
นูเดซ่าเหรอ
เฮ้ย
ทีทีตัวที
กูจะโดนยกเลิกงาน
เทส
นูเทรซ่าเอาอย่างนี้
ไหมเนี่ย
เออ
อ่ะเดี๋ยวเราจะแชร์ความรู้นิดนึง
จ้ะแม่
นูเทรซ่าเนี่ยย่อมาจากว่า nutrition ที่แปลว่าโภชนาการศาสตร์อาหาร
อืม
อืม
นะคะเป็นภาษาภาษาฝรั่งเศส
อร่อยมาก
อร่อยไหมไม่มีน้ำตาล
อืม
ค่ะราคาโปรวันนี้ลดลงมาเหลือห้าร้อยเก้าสิบแต่ลูกค้ากดได้ห้าร้อยหกสิบบาท
ก็คือ ห้าร้อยเก้าสิบ
โอ้โห
รีบจิ้มรีบจ่ายจบภายในห้านาทีนะคะเท่านั้นนะไม่งั้นไม่ได้นะเสียดายโปรอันนี้ดีที่สุดตั้งแต่จัดโปรเลยไหมวะคะ
เนี่ย กินง่ายแม่
ใช่ค่ะใช่
ถูก
เขาไม่
ถูกต้อง
สุดเลย
เคยลด
สุดแล้ว ไม่ลดเพราะปกติก็คือ
เขาไม่เคยลด
ไม่จำเป็นต้องลดเลย
เพราะเขามั่นใจในผลิตภัณฑ์ของเขามากอันนี้พูดจริงๆ
ใช่ คือคุณเจนนี่พูดอย่างนี้ก่อน
อ่าฮะ
ถ้าจะต้องกินอาหารเสริมยี่สิบตัวเยอะปะ
เยอะ
เยอะ
อันนี้จบเลยหนึ่งซอง
ฮะ
อืม
แล้วลองดูข้างหลังคือเขายี่สิบตัวจริงๆแล้วอินกรีเดียนเขาใส่เยอะ
ingredient นี่มีใบมีงานวิจัยด้วยนะคะ
อืมมีงานวิจัยด้วยโอ่
ใช อ่ะเอาพูดอย่างนี้พูดสารสกัดได้ไหม
้ ได
อืม้
อ่ะคอลลาเจนมีแล้วหนึ่ง
อืม
โอเมก้าทรีมีแล้วหนึ่ง
อย่า
ค่ะ
อ่ะเอ่อโคเอนไซม์คิวเทมหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ มีตังกุยหนึ่ง
ค่ะ
มีเอ่อกลูตาไทโอนหนึ่งโอ้โห
ค่ะ
สารพัดอย่าง zinc ก็มี อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือกินอันนี้คือจบไม่ต้องไปกินอะไรอย่างอื่นเลย
หนึ่งกล่องมีห้าซองค่ะคืออันนี้รับเต็มๆเลยเหมือนที่บอกว่ายี่สิบตัวในหนึ่งซอง
ใช่
อืม
คือถ้าสมมติต้องไปกินแยกก็หมดเป็นเดือนละเป็นหมื่นนะ
ไม่แล้วไม่เหนื่อยด้วย
ใช่แม่ตื่นเต้น
ถูกไหม
อืม
ตกใจมากหนูว่า
เออ อร่อยด้วย
ใช่จริงๆอร่อยมากทุกคนอยากให้เชื่อบูมนะคะเพราะบูมอ่ะชอบมากๆเลยค่ะกับแบรนด์นี้นะ
พี่ดิวเชื่อไหม เจนเชื่อพี่ดิวดีกว่าตอนนี้พี่ดิวว่าดีไหม
เดี๋ยว ฉันก็เป็นมือใหม่ในการไลฟ์อะนะพอฉันเจออะไรแบบนี้ฉันก็ค่อนข้าง
มือมาอุ้ย ก็ตกใจนิดนึง
ก็ค่อนข้างเออ
เออ
แต่ฉันว่าของฉันมันก็ดีแต่มันก็ดีขนาดที่บูมว่านั่นแหละค่ะ
เออ เอออ่ะกดในตะกร้าได้เลยตอนนี้ราคาโปรดีมาก
โอ้ แม่
ลบไม่ออก
แบรนด์อะไรเนี่ยเออช่าง
รีมูเวอร์แบรนด์อะไรนะ
ไม่เช็ดละไปเมื่อกี้นั่นแหละ
อันไหนล่ะ
ของเรานี่
นาที
ของเราได้แหละ
แหละอ่ะ อ่ะกดเลยตอนนี้นะคะ ราคาโปรจาก แปดร้อยเก้าสิบ เหลือ ห้าร้อยเก้าสิบ เป็นอาหารเสริมที่ช่วยในเรื่องของ
ชะลอวัย
อ่
ชะลอ
ย่า
า
วัยคุณก็ผิวด้วย
ผิว
ผิว
ผมด้วย
ผม
สมองหัวใจ
หัวใจด้วยสมอง
ตับ
ครบ ผู้
ครบ
อ่ะไอะอย่างนี้ใคร
หญิงเราต้องการแค่นี้แหละ
ใช่
ใครชอบดื่มมั่งใคร
ผิวผมสมอง
อืม
ชอบดื่ม เหมาะ
ก็เนี่ยอ๋อดื่มอะไรอ่ะนึกว่าดื่ม
ไม่ใช่
ไม่ใช่โอ้โห
สายดื่มสายดื่ม
อันนั้นต้องบูมอันนั้นต้องบูม
หนูค่ะ
อ่ามันจะช่วย
ใครที่ไม่มีเวลาเอาง่ายๆอยากจะประวัติประหยัดเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็คือแค่อันนี้แหละเราจะได้ไม่ต้องมานั่งซื้อยิบซื้อย่อยซื้อหลายอย่างถูกไหมคะ
เออ ค่ะ เอ อนี่พี่ดิวบอกแล้วนะว่าลองดูลองดูลองดูขออนุญาตค่ะหนูหยุดเวลาก่อนพอดีผู้ชายเขาปั่นป่วนนิดนึงค่ะ อะไรพี่
หนูขายผ้าอนามัยแต่ว่าหนูเป็นผู้ชายอ่ะพอจะมีคำพูดไหนที่แบบว่าจะทำให้หนูแบบว่าเจริญรุ่งเรืองได้ไหมอ่ะ
อันนี้มาขอกำลังใจไม่ได้
ว่า ถ้าถ้าปิดหลุมหันษา
ผ้าปิดหลุมหันษา
ไม่ใช่ว่าผ้าปิดรูมันสาโอเคแล้วมีคำพูดไหนที่มันจะปิดการขายได้ดีที่สุด
ให้บอกว่า
เชื่อบูมเถอะค่ะ
เออ
ปิดได้เลย
บูมใช้ทุกวัน
บูมใช้ทุกวัน
พี่ก้องบอกว่าพี่ก้องใช้ทุกวัน
คำต้องห้ามไหมมีคำต้องห้ามไหม
มีคำต้องห้ามไหม
ไม่มีไม่มีบอกว่าพี่ก้องใช้ทุกวัน
หลุมหันษาไปแล้วจะสบาย
เนี่ยที่ใช้เนี่ย
อุ้ยผ้าอ้อมบ่น่าพ่อพ่อรีวิวผ้าอ้อมเหรอ
ไม่ใช่ผ้าอ้อมมันเป็นผ้าอนามัยที่สามารถสวม สวมหัวได้
ค่ะพี่โอเคค่ะ
ดูนี่ดูนี่นะ
วิ่งผ่านวิ่งผ่านวิ่งผ่าน
ดูนี่นะมีดารา
วิ่งผ่านวิ่งผ่านเลยวิ่งผ่านวิ่งผ่านเลย
อุ๊ย
มามามางั้นเราช่วยขายของเพื่อนได้นะ
พี่เบลล่า
เอาเพื่อน
โอเคแค่นี้แหละไม่ควรละ
คนคนหน้าเหมือนคนหน้าเหมือน
คนหน้าเหมือนพอใจละนี่เป็นกางเกง
พี่เป็นมะเร็งเหรอ
กางเกงกันหมอก
กูนึกว่าเป็นเชฟ สวัสดีค่ะเชฟสวัสดีค่ะเชฟ
เลิก รักเด็กๆนะโอเคแค่นี้แหละแค่นี้แหละขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากลูก
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เวลาเดินต่ออีกสองนาทีบา
เอาไป
ยแค่นั้นแหละแกมาเพื่อบอกว่าพี่เบลล่าอยู่กับแก
อ๋อโอเค
อืมแค่นั้นไม่มีอะไรมากอ่ะต่อค่ะคุณพี่ขา
อ่ะโอเคอ่ะอยากรู้เรื่องอะไร
อืม อยากรู้ว่าโอเคมันเล็บผมผิวสมองผมผิวสมอง
หัวใจด้วย
หัวใจแล้วก็อายุเท่าไหร่กินได้
อ่ากินได้ตั้งแต่อายุแบบเออเขาเรียกอะไรอ่ะสิบห้าถึงแปดอะไรอย่างเงี้ยกินได้ละ
คือเริ่มกินได้เลย
ใช่
เริ่มกินได้เลย
โอ้โห
คือมันไม่ใช่ไม่ใช่เด็กอ่ะไม่ใช่เด็กกินไม่ใช่เด็กแล้วสตรีมีครรภ์โอเคปะ
อืมวันละกี่ซองดีคะ
คือถ้าอยากสวยแบบคุณดิวใช่ไหมคะก็จัดไปสองสามเลย
สองสามได้เลยบูทบูทแต่ว่าหนึ่งซองเท่ากับยี่สิบอาหารเสริม
อืม
ใช่คือเยอะมากอะ
มันจึ้งตรงนี้แหละมันมัน
อร่อยอ่ะ
จริงๆอยู่ว่าแบบกำลังดีอ่ะก็คือกินไปได้เลยคือหมายความว่า
ไม่เสียเวลา โอ้
กินแทนน้ำคือบางคนจะชอบดื่มน้ำหวานนึกออกไหมคะเราก็ดื่มอันนี้แทนที่แบบว่ามีสารมีอะไรประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะเลิศมากตอนนี้ออเดอร์เริ่มไหลรัวๆมาแล้วนะคะใครอยากได้กดเลยสำหรับ นูเทรซ่า
อือฮึ
นูเทรซ่า นะคะเจ้าของแบรนด์ทานทุกวันป่ะคะ
ทานทุกวันค่ะ
เจ้าของแบรนด์ก็ดูแบบแพงมาก
ใช่ไหมบอกแล้วนะ
เนาะ เออจึงไปไป
สวยใช่ไหม
สวย
ไปไปเสียดายนะไม่ได้กดอันนี้คือเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่พรีเมียมในค่ำคืนนี้ด้วยสารสกัดและความแพงทั้งพี่ดิวและเจ้าของแบรนด์มาการันตีแล้วบูมอร่อยปะ
กู มึงกูนะ
อืมอ่ะกูพูดเองดีกว่า
ไม่เคยกินเออ
ทุกคนคะจะบอกว่านูเทรซ่าเนี่ย
อีเวน
<laughs> เหมือนที่พี่เขาบอกว่าสมอง ผิวผม ผู้หญิงเราต้องการแค่นี้แหละ ผู้ชายก็หลงไหลแหละ เอ
อืม
อ สมองผิวผม
ใช่ไม่แต่แต่อันเนี้ยบูมอยากจะให้เจนนี่กินจริงๆแม่
ผู้ชายไม่ต้องการสมอง
อ่ะ
ไม่ไม่เจนไม่มีสมองอะ
ผู้ชายไม่ได้ต้องการผู้หญิงที่มีสมองเท่าไหร่วะ
<laughs> ไม่ใช่เขาหมายถึงว่าเวลาทำงานหนักแล้วแบบว่าเบลออะไรอย่างงี้เออ
สมองเรา เออเบอร์เออเบอร์เออแม่หนูเบอร์เออกินก่อน
เออ
อะไรนะ
ฮะ
โอ
ขอ้โทษค่ะขอโทษพี่ๆด้วย
ยไม่
ขอโทษแทนบูมด้วยนะ ขอโทษด้วยเร็วๆเร็วๆอีกหนึ่งนาทีไป
เออ
ยืนยันออเดอร์ ยืนยันออเดอร์ ตามที่บูมว่าเลย
ถูกตาม ตามที่บูมว่าเลย
อืม
เออบูมต้องบอกก่อนนะ
ค่ะ
ว่าตัวเนี้ย
อืม
จากที่บูมกินครั้งแรกนะหนึ่งคือกินง่ายแม่แล้วรู้สึก fresh นะคะเพราะชงกับน้ำเย็น
อืม อืม อืม
หืม
แล้วก็ต่อไปเนี้ยบูมก็จะกินทุกวันเลยนะคะอยากให้ทุกคนเชื่อบูมนะแม่เชื่อบูมนะบูมชอบแบรนด์นี้มากเลยบูมรอตั้งแต่เช้าจดคร่ำมาแม่
อืม เออ เออ ตอนนี้หมดเวลาแล้วให้อีกร้อยบ้านไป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 
มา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 อีกหนึ่งร้อยบ้าน
เอออีกร้อยบ้านอีกร้อยบ้าน
อีกร้อยบ้านสุดท้ายตะกร้าลิฟต์ได้ยังคะ อ่ะตะกร้าลิฟต์มาแล้วเดี๋ยวแอดมาเลยนะคะ ในส่วนนี้จะเป็นในเรื่องของผิว ผม
ผิวผมสุขภาพสมองหัวใจ
สมอง
ตับตับ
ชอบ
ก็คือแบบว่ากล่องเดียวจบ
ตับด้วยเหรอ
ใช่ตับแล้วก็ฮอร์โมนกลูตาไทโอนเนี่ยมันช่วยเรื่อง
ตับด้วย
โอ้
ของตับโดยตรง
ชอบจังเลยอ่ะ
ใครสายดื่มควรจะต้องกินผู้ชายสายสาย
สายไม่มีเวลาหรือเรารู้สึกเหนื่อยอ่ะ
หนูนี่ไง
เออเรารู้สึกเหนื่อย
เพลียแล้วตอนเนี้ย
อย่าใคร
เพลีย
อย่า
ทำงานหนักอะไรอย่าง
ต้อง
อ่า
เงี้ย
กิน
สายปาร์ตี้อะค่ะใช่ใครชอบ
อืมต้องกิน
dance น่ะต้องกินตื่นมาต้องกิน
เออ
บูมชอบแดนปะ
เลย
อย่า
เออ
เริ่ม <laughs> บูม ที่ไหนเนี่ยที่ที่เที่ยวอยู่ตอนนี้คือที่ไหน <laughs> ถามก่อน
ทำไมแม่
อย่าลามเลย
ถ้ามันได้จริงๆเนาะ
สุดๆเลยแม่อย่างเงี้ย
สุดเลย
เออ
ประเด็นก็คืออันนี้มีงานวิจัยด้วยเออ
อืมอ่ะขออีกห้าสิบบ้านมา
คือจะกินที่ไหนก็คือต้องเช็คใบอันนี้
ที่รักตะกร้าขึ้น เก้าเก้าเก้า บวกแล้วรบกวนกดยืนยันด้วยนะ ไม่งั้นไม่ได้ราคาโปรนี้หลังลงไลฟ์นะคะ
ใช
โปรนี้เฉพาะใน่ไลฟ์สดของเจนนี
ใช่ค่ะไม่มีแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วนี่แทบจะบีบคอเจ้าของแบรนด์ให้ช่วยลดให้หน่อย
่ เอออ่ะขอตะกร้าลิฟต์มาเลยนะ พี่ๆค่ะ มายัง
ตะกร้าลิปมายังคะ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะทิ้งทวนให้นะคะ กดได้ทั้งอาหารเสริมแล้วก็ลิฟต์ให้อีกรอบหนึ่งเลยนะคะ ในฐานะที่พี่ดิวมา confirm ขนาดนี้
ใช่
แล้วเราก็ทาปากแดงไงแล้วเวลาเราถามหน้าเราก็จะดูลายเนาะ
แต่เนี่ยมันเข้ากับปากพี่
แม่ตะกร้าหลุดไปหมดเลยเหรอคะลิป
มาแล้ว
มา
มาแล้ว
มาแล้ว
แล้วค่ะ
ค่ะ
มา
มาจากลิปที่ยังไงก็ล้างไม่ออกไม่ไม่จูบไม่ติดมือค่ะ
อ่ะกลับมาที่ลิปนี่
มาให้
ล้าง
เธอดู
แม่ดูสิ
ไม่ออกเช็ดให้ตายเหอะ
คือเช็ดคือนางพยายามเช็ดมานานมากเช็ดเช็ดไม่ออก
ใช้ cleansing แล้วอะไรแล้วก็ไม่ออก ไม่ติดมือไม่อะไรแล้วด้วยไม่ออกแล้ว
ใช่คือแบบว่า
ไม่เป็นไรค่อยขัด
เรารู้สึกแบบไม่หนักปากเลยนะ
อืม ค่ะ
นี่นี่คือทาสองสีทับไปแล้วนะก็คือไม่หนักปาก
อืม นี่ค่ะ ลูกค้า อาหารเสริมยังกดได้นะคะ
ดู
ขออีกสักสามสี่สิบบ้านมาเร็ว แล้วก็ในส่วนของลิปนะคะ
ไม่ติดเลย
ลูกค้าขอเติมตะกร้าแป๊บหนึ่งได้ยังคะ มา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 พี่ดิวไลฟ์สดขายของบ่อยไหม
ไม่บ่อย
กำลังเริ่มเหรอ
กำลังเริ่ม
นี่ไงทำแบบนี้ไง แบรนด์หนึ่งไม่ต้องแบบว่าห้านาทีสิบนาทีพี่ดิวน่าจะทำเก่ง
ก็เนี่ยก็เรียนรู้จากของน้องนั่นแหละเอาจริงๆเนี่ยเดี๋ยวให้บูมช่วยจริงๆแล้วบูมก่อนที่จะเกิดของเจนนี่อะไรเงี้ยนางเคยแบบว่าบิวเออนางแบบบิวบิว
อ่าก็ มาก่อนมาของหนูก่อน ชวนไปไลฟ์
บิว
บิวบิวบิวนางเป็นนางคือน่ารักมากนะ
มาหรือยังคะตะกร้า เดี๋ยวรอตะกร้าลิฟต์แป๊บหนึ่งนะคะ